ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์จะเน้นจิตหลงไปคิดคือจิตหลงทางใจ ทำไมท่านมาเน้นที่จิตหลงไปคิด เพราะจิตหลงคิดเนี่ยเป็นจิตหลงที่เกิดบ่อยที่สุด วันวันหนึ่งเนี่ยหลงคิดนับครั้งไม่ถ้วน อย่างเราอยู่ในบ้านเราไม่มีอะไรให้ดูนะมันไม่ได้หลงไปดู อยู่ในบ้านเราเงียบๆไม่มีอะไรฟังมันไม่หลงไปฟัง ไม่มีกลิ่นอะไรที่ผิดปกติขึ้นมาก็ไม่หลงไปดมกลิ่น อยู่เฉยๆอยู่ว่างๆอยู่คนเดียวนะ ก็ยังหลงคิดอยู่ เพราะฉะนั้นจิตหลงคิดเป็นจิตที่เกิดบ่อยที่สุด ท่านเลยเลือกสอนเรานะจิตหลงคิดเรารู้หลงคิดเรารู้ เรียนจากของที่เกิดบ่อยๆ อย่างหลงไปดมกลิ่นเนี่ย มันน้อย จะรอให้หลงไปดมกลิ่นทีหนึ่งแล้วจะรู้เนี่ยมันนานๆจะรู้ทีหนึ่ง แต่ถ้าหลงคิดเรารู้หลงคิดเรารู้โอ้ยมันจะถี่ยิบเลย นาทีหนึ่งหลงตั้งหลายรอบนะ ไม่จะดูได้บ่อย การที่เราดูได้บ่อยนะ เห็นซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยนะ สติมันจะยิ่งแข็งแรงขึ้น เพราะสตินั้นเกิดจากธีรสัญญาการที่จิตจำสภาวะได้แม่น อย่างเราเห็นสภาวะที่จิตหลง จิตหลงไปคิดเรารู้หลงไปคิดเรารู้เนี่ย จิตมันจำสภาวะที่หลงคิดได้ ต่อไปพอหลงคิดปุ๊บสติจะเกิดเอง สติอัตโนมัติจะเกิด พอสติอัตโนมัติเกิดสมาธิอัตโนมัติก็เกิด สมาธิไม่ใช่สมาธิชนิดสงบนะไปนิ่งๆแช่ๆอยู่ในอารมณ์มันเดียวอย่างนั้นก็ดีได้พักผ่อน แต่ไม่ได้ทำให้เกิดปัญญา สมาธิที่ทำให้เกิดปัญญาเนี่ยเรียกสัมมาสมาธิเป็นความตั้งมั่นของจิต วิธีที่มันเกิดนะอาศัย สติรู้ทันนะจิตหลงคิดเรารู้หลงคิดเรารู้นั่นแหละ จิตจะค่อยๆมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมา เนี่ยถัดจากนี้เราก็จะเจริญปัญญาได้แล้ว